When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
สวัสดีค่ะ นักเรียนคะ วันนี้จะขึ้นในเรื่องใหม่เรื่องเกี่ยวกับกราฟ นะ เรียนในหน่วยที่สองนะคะบทที่สองของวิชา เรื่องเกี่ยวกับกราฟนะคะไปดูผลการเรียนรู้ที่คาดหวังสำหรับพิจารณาในเรื่องของกราฟ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง เขียนกราฟแสดงความเกี่ยวข้อง ระหว่างปริมาณสองชุดที่มีความสัมพันธ์กันในเชิงเส้นได้ ภาษาที่เกิดใหม่ ที่นักเรียนยังไม่รู้จักนะคะหนึ่งกราฟรู้จักแล้ว นะ ความสัมพันธ์รู้จักแล้ว เคยได้กล่าวถึงความสัมพันธ์ถ้าถามจริงๆแล้วความสัมพันธ์หน้าตาสัญลักษณ์ออกมาเป็นอะไรคะ พอจะจำได้ไหมถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ปุ๊บ สัญลักษณ์จะออกมาเป็นอะไร สมการ นะ เราจะเรียนมาแล้วในม หนึ่ง เรื่องความสัมพันธ์ที่มีการกำหนด ปริมาณมาสองชุดแล้วเอามาเกี่ยวข้องกันมาสัมพันธ์กันมาเจอกัน นะ สัญลักษณ์ที่มองในรูปที่จะเรียกความสัมพันธ์เนี่ย ถามว่าสัญลักษณ์ในคณิตศาสตร์หน้าตามจะออกมาเป็นอะไรเป็นสมการ เป็นสมการนั่นเอง แต่วันนี้สนใจสมการอะไรสมการที่มีความสัมพันธ์กันระหว่างปริมาณสองชุดและเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันในรูปเชิงเส้น เพราะฉะนั้นวันนี้ที่จะพิจารณาเป็นตัวใหม่เลยก็คือความสัมพันธ์เชิงเส้นนั่นเอง ความสัมพันธ์เชิงเส้นที่เป็นภาษาใหม่นะคะ กราฟเนี่ยรู้จัก ความสัมพันธ์เนี่ยรู้จัก นะ แต่วันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เน้นไปเรื่องของความสัมพันธ์เชิงเส้น ไปดูถามว่า สิ่งที่จะใช้เป็นพื้นฐานในการพิจารณาเรื่องตรงนี้คืออะไรบ้าง ครูใช้คำว่าทบทวน สิ่งที่จะต้องมาใช้ในเรื่องของการพิจารณาทบทวนความรู้เดิมมีอะไรบ้าง ประการที่หนึ่งจุด ของคู่อันดับ จุดของคู่อันดับจำคู่อันดับได้ไหมคะ หน้าตาคู่อันดับจะเป็นไง เขียนสัญลักษณ์หน้าตาออกมาเป็นไงคะคู่อันดับ นักเรียนคะการเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยต้องถูกยอมรับว่ามันเป็นภาษาที่กล่าวถึงเป็นสัญลักษณ์เพราะนั้นมันจะมีภาษาของมัน ถ้าพูดออกมาอย่างนี้ปุ๊บเธอต้องนึกออกเลยว่าสัญลักษณ์จะออกมาแบบไหนแปลความว่าอย่างไร ใช้เมื่อไร ถูกไหมคะ เพราะคณิตศาสตร์มันพูดอย่างนั้น เป็นเงื่อนไขที่เป็นข้อตกลงที่เรียนอย่างนั้น นะ เอาล่ะ จุดของคู่อันดับคู่อันดับจะออกมาคือ อยู่ในรูปของ มีวงเล็บตัวหนึ่งเปิดวงเล็บเล็กแล้วก็มีคู่อันดับตัวหน้าแล้วก็มีตัวหลัง มาเป็นคู่นั่นเอง นะ นี่เป็นการทบทวนนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาดูกันว่ามันเป็นยังไงอีกอันหนึ่ง คู่อันดับที่จะนำมากล่าวนั้น จุดของคู่อันดับ ในระบบพิกัดฉาก ระบบพิกัดฉากก็เรียนแล้วคู่อันดับก็เรียนแล้วนะคะ เป็นตัวทบทวนเพื่อนำมาพิจารณาเกี่ยวข้องกับกราฟในเรื่องของความสัมพันธ์เชิงเส้น ครูทบทวนนี่หน้าตาแบบนี้ อย่างนี้อ่านว่า จุด A มีพิกัดจุดเป็นคู่อันดับหนึ่ง สาม หรืออย่างนี้ จุด B นะอย่างนี้จะอ่านว่าจุด B มีพิกัดจุด ในรูปคู่อันดับของลบสองศูนย์ นะคะ จุด A มีพิกัดจุดเป็น เพราะฉะนั้นตัวนั้นจะไปเปิดบอกอ่านเปิดวงเล็บหนึ่งเครื่องหมายจุลภาคสามปิดวงเล็บอย่างนี้อ่านไม่ได้ เพราะนี่เป็นสัญลักษณ์คณิตศาสตร์ต้องอ่านว่า คู่อันดับหนึ่งสาม เพราะฉะนั้นครูก็จะอ่านว่าจุด A มีพิกัดเป็นคู่อันดับหนึ่ง สามนั่นเอง หรือ B ก็เหมือนกัน นะครูก็จะไม่อ่านว่า B เฉยๆต้องอ่านจุด B ถ้าเขียนมาคู่กันอย่างเนี้ย จุด B มีพิกัดเป็นลบสองศูนย์ นะ นี่เป็นเรื่องทบทวนนะคะ อ่ะทีนี้ไปดู ระบบพิกัดฉาก นะจุดของคู่อันดับรู้จักแล้วแต่ต้องอยู่ในระบบพิกัดฉากระบบพิกัดฉากหน้าตาเป็นไง ระบบพิกัดฉาก ในลักษณะของระบบพิกัดฉาก ไปดูทบทวนอีกหนึ่ง ระบบพิกัดฉากจะกล่าวถึง เส้นจำนวนสองเส้นอยู่ในแนวนอนและแนวตั้ง ตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ ในจุดตำแหน่งจุดตัดนั้นพิกัดจุดเป็นศูนย์ศูนย์ ตรงพิกัดจุดศูนย์ศูนย์นั้นถือเรียกว่าจุดเริ่มต้นได้จุดกำเนิดก็ได้ นะชื่อตรงนี้นะคะ ศูนย์ตัวหน้าแสดงค่าของแกนนอน ศูนย์ตัวหลังแสดงค่าแกนตั้ง ในแกนนอนกับแกนตั้งก็จะตั้งชื่อ แกนนอนเป็นแกน x แกนตั้งเป็นแกน y นี้คือพิกัด ฉากระบบพิกัดฉากหมายถึงใครเส้นจำนวนสองเส้นตัดกันเป็นมุมฉาก ในตำแหน่งจุดตัด ในตำแหน่งจุดตัดแกนนอนก็ถือว่าเป็นศูนย์แกนตั้งก็ถือว่าเป็นศูนย์เพราะเอามาเขียนรวมกันจะเขียนออกมาเป็นคู่อันดับ เพราะฉะนั้นณตำแหน่งจุดตัดเป็นจุดเริ่มต้น เป็นจุดเริ่มต้น ของทั้งแกนนอนและแกนตั้ง ยังไม่พอยังต้องมีการกำหนดตำแหน่ง ของจุดอื่นๆบนเส้นแกนนอนมีการแบ่งช่วงที่มันเท่าๆกัน นะคะ เท่าๆกันไปทั้ง ทั้งด้านขวา และทั้งด้านซ้าย พอจำได้ไหมคะขวาเป็นอะไร ขวาเป็นค่าของจำนวนอะไร จำนวนบวกอ่ายังมีเสียงเป็นลบเป็นบวกก็แสดงว่ายังพอนึกออกนะคะจะกล่าวถึงจำนวนบวกในแกนนอนถ้าไปทางขวา จะกล่าวถึงจำนวนลบในแกนนอนถ้าไปทางซ้าย แล้วก็ บนแกน y ก็เหมือนกันในแกนตั้งจะกล่าวถึงค่าบวกเมื่อขึ้นไป ข้างบนแล้วก็จะกล่าวว่าเป็นค่าลบเมื่อลงมาข้างล่าง หน้าตาแบบนี้เรียกว่าระบบพิกัดฉาก นะหน้าตาแบบนี้จะเรียกว่าระบบพิกัดฉากนะคะ อ้าวจะมาลองดู ครูบอกว่าจะทบทวนจุด ของคู่อันดับในระบบพิกัดฉากเพราะฉะนั้นเราก็จะนำ ตัวที่เป็นที่เรายกตัวอย่างไว้มาลองดูว่าเราจะลงอย่างไร ครูก็จะนำจุดที่เรากล่าวถึงจุด A มีพิกัดจุดเป็นคู่อันดับหนึ่ง สาม จุด B มีพิกัดจุดเป็น คู่อันดับลบสอง ศูนย์ ลองมาดูว่าลงในตำแหน่งเนี่ยจะวางอย่างไร ข้อตกลงนะคะ นำมาเขียน เอ หนึ่ง สาม ตัวหน้าเป็นแกนนอนหรือแกน x ตัวเลขเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นแกนนอนก็จะมีขวาแล้วก็มีซ้าย ไปขวาหรือไปซ้ายคะ ตัวหน้าเป็นเลขหนึ่ง ครูอ่านใหม่นะ จุด A จะหาตำแหน่งว่า A จะอยู่ตรงไหน ครูบอกว่า A เขียนพิกัดไว้แล้วหนึ่ง สาม ตัวหน้าของคู่อันดับถือเป็นแกนนอนหรือแกน x ตัวหลังของคู่อันดับ ถือเป็นแกนตั้งหรือแกน y เพราะฉะนั้นในที่นี้เราจะลงตำแหน่งจุด A แล้วว่า A จะอยู่ที่ไหนในระบบพิกัดฉาก มันจะอยู่ตรงไหนในระบบพิกัดฉากนี้ ก็จะเอาไปวาง ทีนี้ถามว่าวางตรงไหนอ่ะเราก็จะไปมองว่าตัวแรกเป็นหนึ่งตัวเลขเป็นหนึ่งนะคะตามตัวอย่างนะคะตัวแรกเป็นหนึ่งหนึ่งนั้นอยู่เป็นแกนนอนแกนนอนก็จะมีขวาแล้วก็มีซ้าย เพราะฉะนั้นจะอยู่ด้านขวาหรือด้านซ้าย ด้านขวา เพราะว่าในข้อตกลงขวาเป็นบวก หนึ่งเป็นจำนวนเต็มบวก เป็นค่าบวกเพราะฉะนั้นจะไปอยู่ที่ขวานะคะ นี่อยู่ตรงนี้ ต่อไป แกนตั้งเป็นสาม พิกัดจุดตัวหลังผู้อันดับตัวหลังถือเป็นแกนตั้งสามนี่ขึ้นบนหรือลงล่างแกน y แกน y ก็จะมีบนกับล่างขึ้นบนหรือลงล่าง ขึ้นบนเพราะฉะนั้นก็จะขึ้นไปสาม นะเพราะฉะนั้นก็จะตำแหน่งนี้ ย้ายไปอยู่ที่นั่น มา x หนึ่ง มาตามแกนนอน แล้วก็ขึ้นไปตามแกนตั้งสาม เพราะฉะนั้นนี่คือตำแหน่งของจุด A A ก็จะอยู่ที่นี่นะคะเพราะฉะนั้น A ก็จะมาอยู่ตำแหน่งนี้นั่นเอง A อยู่ที่หนึ่ง สามพอลงพิกัดจุดแล้ว A จะอยู่ตรงนี้ ต่อไปไปดู B ไปดู B นะคะ B เป็นลบสอง ศูนย์ ลบสองเป็นจำนวนลบ เป็นจำนวนลบตัวหน้าเป็นแกนนอน พอแกนนอนก็จะมีซ้ายกับมีขวาอยู่ซ้ายหรือขวา อยู่ซ้ายเพราะฉะนั้นค่าของ b อยู่ซ้ายลบสองก็จะอยู่ตรงนี้นับมาสองมาทางด้านซ้ายต่อไป y ตัวหลังเป็นพิกัดจุด y อยู่บนแกนตั้ง นะคะอยู่บนแกนตั้ง แกนตั้งมีบนมีล่างศูนย์นี่ขึ้นบนหรือลงล่าง ขึ้นบนเป็นบวกลงล่างเป็นลบศูนย์เป็น ศูนย์อ่าศูนย์ไม่ใช่เต็มบวกแล้วก็ไม่ใช่ลบ เพราะฉะนั้นศูนย์จะอยู่ณตำแหน่งนี้แหละ ไม่ขยับขึ้นบนแล้วก็ไม่ลงข้างล่าง นั่นคือไม่มีการเคลื่อนเหมือนค่าของ A เมื่อกี้นี้นะคะจุดของ A นั้นเคลื่อนขึ้นไปสามแต่ตรงนี้นักเรียนก็จะอยู่ตำแหน่งนี้เพราะว่าไม่ขึ้นบนแล้วก็ไม่ลงล่างด้วยเพราะฉะนั้นตำแหน่งของ B ก็จะอยู่ที่นี่เลย ตำแหน่งจุดนี้เลยเป็นการลงพิกัดนี้เป็นเรื่องทบทวนก่อนที่นักเรียนจะเขียนกราฟในเรื่องของความสัมพันธ์เชิงเส้น ครูบอกว่า ส่วนที่นักเรียนต้องมีพื้นฐานคือหนึ่งต้องรู้จักว่าจุดของคู่อันดับ ในระบบพิกัดฉากเป็นอย่างไรเพราะนั้นรู้ความหมาย มีชื่อจุด บอกพิกัดจุดออกมาเป็นคู่อันดับตามข้อตกลงคู่อันดับตัวหน้าคือแกนนอน หรือแกน x ตัวหลังคือแกน y หรือแกนตั้ง นะคะ ต่อไปในระบบพิกัดฉากก็จะต้องมีเส้นจำนวนสองเส้นแล้วก็ ตัดกันเป็นมุมฉากณตำแหน่งจุดตัดคือพิกัดเป็นศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ณตำแหน่งนั้นนะเรียกว่าตำแหน่งจุดเริ่มต้นหรือจุดกำเนิดก็ได้ใช้สองภาษาเลยจุดเริ่มต้นจุดกำเนิด หลังจากนั้นนักเรียนก็ต้องมาพิเคราะห์เรื่องว่า พิกัดจุดของแต่ละตำแหน่งของจุดนั้นมันจะอยู่ที่ใด อันนี้เป็นเรื่องทบทวน อ่ะต่อไปมาดู ครูก็จะไปต่อเนื่องกับเรื่องที่จะต้องเรียน ใช้เป็นตัวอย่าง เสร็จไหมคะ เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วนะ